โอเคนะครับ ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับ อยู่ในรายการ หาอะไรทำ e.p สามนะครับผมก็เดินทางมาถึงใน e.p ที่สามแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ใน map ของ Banana Eats นั่นเองนะครับ ก็ ผมจะบอกอะไรอย่างหนึ่งนะครับ ผมก็ขอโทษทุกท่านด้วยนะครับ ที่ ขอโทษเพราะว่าอะไร ก็คือแบบคุณเคนคานิกินะครับ ผมเรียกอย่างนี้แล้วกัน ถ้าเกิดอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ เรียกง่ายๆนะครับ เพราะว่ารูปโปรไฟล์ก็เป็นเคนคานิกินะครับ ก็คือเขาบอกว่าให้ผม cast Free Fire ผมบอกว่าวันเสาร์คือเมื่อวานใช่ไหม แต่ว่า ผมขอเลื่อนไปเป็นวันเสาร์หน้าแล้วกันนะคะ เพราะว่ามันติดงานติด มันแบบว่างานมันเยอะนิดนึง ก็ งานมันเยอะหน่อยอะ <laughs> งานมัน เยอะแบบ เยอะนิดนึงนะครับ ก็คือแบบผมก็ทำเวลาหาเวลามาทำคลิปด้วยนะครับ หา ผมก็หาเวลามาทำคลิปด้วยนะครับ ก็ ก็ หาทำงาน หาเวลาทำงานว่าง หาเวลาทำคลิปบ้างนะครับ ก็เอาไว้วันเสาร์ เอาไว้เป็นวันเสาร์หน้าแล้วกันเนาะ ไม่ว่ากันนะครับ โอเค หวังว่าคุณตุหวังว่าคุณเคนเขาจะไม่โกรธผมนะคะว่าผมเลื่อนไปเลย <laughs> ก็ผมว่าผมว่าไม่ต้องเครียดกันนะครับ ก็วันเสาร์หน้าก็รอดูเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ โอเค ถึงเลือกด่านแล้วนะครับ จริงๆแบบนี้ผมก็เคยอัดไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่คลิปมันดันพังอีกแล้ว อัดไปหลายรอบมาก กว่าจะ โอ้โหแบบ คือแบบโมโหเลยว่า เฮ้ย ทำไมมันพังหลายรอบจังวะ ก็คือแบบ เนี่ยครับ ผมแบบหัวร้อนเลยอะ Get ready แล้วนะ แมปของ Banana Eats นั่นเองนะครับ ก็ถ้าใครอยากเล่นก็พิมพ์คำว่า Banana ก็เจอแล้วนะครับ อ่ะ ได้เล่นเป็นกล้วยก่อนเลยนะครับ วันนี้มันมี skin ด้วยนะครับ แต่ว่า ยังไม่ซื้อดีกว่านะครับ โอเคนะ ตอนนี้เราต้องฆ่าคนให้ได้นะครับ โอเคมาแล้วนะครับ มากันแล้วนะครับ โอเคไป กันเลย มีผู้ใดอยากจะมาหากล้วยพวกนี้ไหม ไอ้ไอ้เห็นเห็นคนอยู่นะนี้ เห็นคนแล้ว เอ้ย เอ้ย เห็นคน เห็นคน แกจะไปไหนฮะ เจ้ามนุษย์ มนุษย์แกจะไปไหน มาหากล้วยซื้อ มาหากล้วยสิ แกจะไปไหน ฮะ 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 แกจะไปไหน ฮะ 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 แกจะไปไหน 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 ฮะ ฮะ อยู่ในกล้วยก็ไม่รอดดิครับ อืม โดนกิน เรียบร้อย ไอคนนี้มันตายง่ายไปปะเนี่ย โอ้ย ใส่หมวกของไอตัวละครอะไรในวันพีซเลย ทุกคน โอเค แต่เวลามันหมดไวมากเลยนะเนี่ย เวลาเหลือห้าสิบวิเอง ตอนดูเป๊ปไปไหนเนี่ย จริงๆกล้วยมันมุดท่ออะไรอย่างงี้ไม่ได้นะฮะ ต้องเป็นมนุษย์เท่านั้นถึงจะมุดได้ ใครอ่ะ ไปไหนอ่ะ ไปไหนนะ ไปไหนนะ มันไม่ขึ้นมา โอเค อันนี้ไม่มีใคร อันนี้ไม่มีมนุษย์อยู่นะครับ อาจจะมีเสียงก็แก๊กก็แก๊กนิดนึงก็ขอไปนะ ไปไหนเนี่ย ไปไหนอะ อ๋อ game over เอาหมดแล้วเหรอ ทำไมไวจัง อ๋อ คนอื่นออกกันได้หมดเลย แต่ว่าของเราออกไม่ได้ ฝั่งกล้วยแพ้ โอ้ย ทำไมมันไวจัง โอเคนะครับ ต่อเลย ขอได้เล่นเป็นมนุษย์บ้างเถอะนะ เนี่ย skin มันก็จะอยู่ตรงนี้ ผมมี ผมมีเงินอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทนะครับ เนี่ยเดินได้ทั่วเลยนะครับ ก็รอเวลามันเสร็จเท่านั้นเอง ก็แบบนี้สนุกนะ ผมชอบมากเลยนะครับ แบบนี้ผมลองเล่นไปแล้ว ผมชอบด่านเดิม เอ้ย เอาด่านอื่นบ้างนะครับ ด่านเดิมก็ได้เขาเลือกด่านเดิม ด่านอันนี้มันดีตรงไหนอะไอ้เดี๋ยวนี้ เอาคนเดียวพอ เอาสองคนไปเลย ท้าทาย วัดใจเลย สองคนไปเลยอ่ะ โอเค get ready Banana Eats <coughs> ไม่อยากพูดอะไรแล้วนะครับ ผมก็ เล่นมาแล้วกัน ไป เฮ้ย นี่มันโยโย่ Channel เนี่ย ทำไมแต่งตัวเหมือนโยโย่ Channel จังเลย อ๋อโยโย่ Channel หรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยมา กล้วยมา กล้วยมาเปล่า กล้วย อ๋อ ตอนนี้ได้เล่นเป็นกล้วยคนเดียว ลงไปก่อนแล้วกันนะครับ ลงไป เดี๋ยวเอาใครวะเนี่ยเมื่อกี้ได้ยินเสียงถูกทำร้าย เอ้ยเอ้ยโยโย่ Channel วะเนี่ย เหมือนคุณโยเลยอะคุณโยในโยโย่ Channel อะครับ ก็ไปติดตามกันได้นะครับ แต่ว่าผมรำคาญเสียงเขาตรงที่แบบโหเสียงเขา เสียงแบบแหลมอะเสียงแหลมเกิน กล้วยมาไหม เข้ากันดีกว่า เข้ากันเร็วๆไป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 เร็ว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  เดี๋ยวไอ้กล้วยมา เดี๋ยวไอ้กล้วยมา เอ้ย แก้ไข puzzle นี่โอ้โห แก้ไขอะไรเยอะ เอ้ย บวกสิบห้าเลย เก็บเงินไปเรื่อยๆเอาไว้ซื้อของ อยู่กับเพื่อนไว้ดิ เออ อยู่กับเพื่อนไว้ดีกว่านะครับ
พร้อมกินยัง ไม่พร้อมมาพิมพ์มาก่อนทับทิมมาก่อน
โอเคนะครับ ตอนนี้ข้าวมาแล้วนะครับ แป๊บนึง ในการ โอเคเพื่อนเสร็จยังเร็ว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 ข้าวมาแล้วข้าวมาแล้วหิวข้าวแล้ว โอเคเก็บเงินให้เรียบร้อยเก็บให้หมดเลย ไป เข้ามาในห้องนี้แล้ว เฮ้ยถ้าเกิดด้านหลังมีสีแดงแสดงว่าแสดงว่าไอ้กล้วยอยู่แถวนี้นะครับ แสดงว่ากล้วยอยู่แถวนี้ แต่ว่าลองไปดูซิว่ากล้วยมาไหม กล้วยไม่มาโอเค เอ้ยไอ้กล้วยมา เฮ้ยกล้วยมาหนีหนีเลยหนีเลยเฮ้ย ตกใจเสียงอะไรไอ้กล้วยมาแล้วไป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  เร็ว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  ไปก่อนเลยไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วไปเลย เอ้ยกล้วยมาเอ้ย ไอ้มาเออโดนกิน โอเค นะครับโอเคตอนนี้กี่นาทีแล้ววะเนี่ย กี่นาที แปดนาทีนะครับอัดแค่ประมาณสิบเอ็ดนาทีพอนะครับสำหรับ e.p part นี้ โอเคต่อไปตาสุดท้ายแล้วกันนะครับอันนี้อาจจะเร็วหน่อย นะครับเพราะว่า ข้าวมันดันมาก่อนนะครับคลิปมันแต่อย่างน้อยคลิปไม่พังนะครับคลิปจะไม่พังแล้วครับ มันไม่พังแล้วนะครับ ต่อไปซื้อซื้อไอ้สีนี่ก่อนแล้วกันนะครับสีไอ้ เป็นสีม่วงแปดสิบบาทไปเลย ซื้อ skin skin สีอ่าโอเค ไป เอ้ยแป๊บนึงเอ้ย เอ้ยโอเค เดี๋ยวนี้อะไร มาดูที่ option สิ Music on Heavy Mode โอเค เอาตั้งค่าก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เฮ้ยมีกล้วยฉลามด้วยนะครับก็ <coughs> โอ้ยโอ้ย มีกล้วยฉลามด้วยนะครับ ต้องเติมเอาแน่นอน อันนี้เป็นเวอร์ชันเท่าไหร่แล้วเป็นเวอร์ชันหนึ่งจุดสามจุดศูนย์โอเค ก็เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ โอเคไปกระโดดไปอึบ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 โห ทั่วได้ท่องทั่วได้ทั่ว map เลยนะครับเนี่ย เหลืออีกหนึ่งนาทีสุดท้ายนะครับ เหลืออีกหนึ่งนาทีโอเคต่อไปตาท้ายแล้วกัน ตอนนี้ก็รอเพื่อนไปนะครับยาวๆ กระโดดไป ฉันมีเธอ เสียงอะไรวะเนี่ย ตอนนี้ครับสารเคมีนะครับเดินได้เดินได้เพราะว่า กางเกงผมนะกางเกงผมตอนนี้ใส่แว่นดิจิตอลอยู่นะครับ มาเดี๋ยวไปเนาะ เสียงอะไรอ๋อ ตอนเข้าไปน้ำตกโอ้โหสารมามาตังระภาพรังสีลิ้นพันเอ้ย โอเค อีกห้าสิบแปดวิสุดท้ายนะครับ โอเคนะครับ รอเพื่อนไป โอเคเอ้ยนิ้ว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  อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงครับ บ้านเปิดทีวีอยู่นะครับ เสียงแจ้งเตือนมา โอเคนะครับโอเค ตอนนี้เราได้อะไร เหลืออีกสิบกว่าวินะครับแป๊บนึง ตอนนี้ก็รอเพื่อนไปนะครับตอนนี้เดินไปก่อนเดินเดินเดิน โอเคให้เลือกด่านนะเอาด่านอื่นบ้างดีกว่าเอา ด่านเดิมอ่ะด่านนี้ดิเออด่านนี้ ด่านกล้วยไอ้นี่ครับด่านนี้ มันโอเค เอากี่คนเดียวคนเดียวพอครับกล้วยอันเดียวพอ มัน ได้ข่าวว่าผมได้ข่าวว่าข่าวเมื่อด่านเมื่อกี้มันแบบ อะไรอ่ะด่านเมื่อกี้มันกล้วยมันหาตัวง่ายเกินไปอันนี้หายากหน่อยนะไปต่อ โอเค โอเคครับไป มุดก่อนมุดมุดมุด มุดมุดมุดนะฮะมุดกันไปมุด โอเคโอเคโอเค อันนี้คือตอนสุดท้ายนะครับผมต้องไปกินข้าวแล้วนะ พอเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกอะไรให้นะก็คือพอผมอัดเสร็จอะ พอผมอัดคลิปนี้เสร็จนะผมต้องไปกินข้าวก่อนนะครับ พอกินข้าวเสร็จแล้วก็มาลงคลิปนะครับจบเอ้ยไอ้กล้วยมาลืมกล้วยมัวแต่พูดโอ้โหเสียชีวิตเป็นชีวิตหนึ่งเลย ลองนี่ดิ หยังเป็นหยังเลยนี่โอ้ยมันมาแล้วมัน ไอผมไม่ใช่คนอีสานนะผมไม่ใช่นะ ผมเป็นคนในนี่นี่แหละเออคนภาคกลางเลย เออคือโดนกับดัก แต่เลือดไม่ลดนะครับ ตอนนี้อีกสี่นาทีนะครับ เข้ามาในนี่ก่อนกล้วยมันจะมาไหม ลองดูลาดเราก่อนนะว่ามันจะมาไหมนั่นเอง เกมนี้เพื่อนเรานะครับให้กับเพื่อนเราเลยเลย อันนี้มันมันแจ้งไอ้กล้วยมันแจ้งไอ้กล้วยมันแจ้งมันสีแจ้งเตือนมัน มันแจ้งเตือนว่าแสดงว่าไอ้กล้วยอยู่แถวนี้แน่นอนนะครับ ไอ้นั่นมาไหมไอ้นั่นมาไหมไม่มา โอเค เข้ามาในไหน
นั้นเงียบมากินก่อนนะต่อรอไปเลย
โอเคนะแป๊บเดียวนะโอเค โอเคนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ ผมขอตายก่อนแล้วกันนะ กล้วยมันมาไหม มันมาไหมมันมาไหม เฮ้ยกล้วยมาไอ้กล้วยเอ้ยเอ้ยกล้ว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 ย เอ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ตั้งไงฉันอยู่ตรงนี้ไงเออเฮ้อโดนกิน พยายามหนีนะครับจริงๆผมอยากตายอยู่แล้วแหละเพราะหิวข้าว นะครับโอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันครับไว้เจอกับรายการหาอะไรทำ part หน้า เย่ บาย ไปแล้ว